สวัสดีค่ะ ลูกสาวแวะมาซื้อของที่ Woodbury Outlet นิวยอร์กค่ะ แต่ขี้เกียจจะเข้าไปเดินในแต่ละร้านคนเยอะมาก แล้วก็คิวยาวค่ะ จะต้องเข้าแถวโดยเฉพาะร้านที่มีลูกค้าเยอะๆ เข้าแถวแล้วเขาก็ให้เข้าไปทีละเซต จึงมาเดินป่า นี่นะคะ Woodbury Outlet จะอยู่ทางฝั่งนั้น นี่ข้ามถนนมาเดินป่าค่ะ เผื่อเจอโมเรลบ้าง เอ๊ะเฟิร์นอันนี้กินได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยค่ะ เนี่ย กินได้หรือเปล่าเนี่ย มันก็กลิ่นเฟิร์น ส่วนดอกสีเหลืองๆนั่นนะคะ เป็นดอกผักกาดกินได้นะคะ ตรงจุดนี้ ไปด้านนี้ไปออนบานีเห็นไหมคะ ออนบานีนั้นเป็นเมืองหลวงของรัฐนิวยอร์กนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนั้นไปนิวยอร์กซิตี้นะคะ ช่วงนี้บนเขา ใบไม้ผลิใบก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง อุณหภูมิ 80 ฟาเรนไฮต์แต่ว่าครึ้ม ไม่น่าเชื่อที่เอาท์เลทคนเยอะมากๆเลย ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ